ขอเสียงทีมที่หนึ่งหน่อยค่ะ
ข่มขวัญผู้ต่อสู้โดยน้องหนิง
ขอเสียงทีมที่สองหน่อยค่ะ
อันนี้พี่อีเฟอร์บี
ขอเสียงทีมที่สามหน่อยค่ะ
อันนี้นำทีมโดยลูกชิ้นปลาระเบิด
วันนี้นะคะเราก็จะมีทั้งหมด 4 กิจกรรมนะคะ
ค่ะ
แต่ละกิจกรรมสีไหนชนะจะได้เงินรางวัล1,000 บาท
โอ้เอาไปหากันเอง
ว่าจะว่า
เอาไปหารกันเอง
จะได้เสียเฮ็ดหยังฮะ
ไหนได้ไง
ลูกปิงปองไปมาว่าไหน
กิจกรรมเราจะทำช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เราก็จะพักเที่ยงแล้วนะคะ
อ่
ค่ะ
เราจะทำกิจกรรมช่วงบ่ายนะคะบ่ายโมงตรงค่ะ
า สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีต้องมารวมกันตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้นะคะเราจะปล่อยให้พักเที่ยง
ทำค่าย
แล้วก็เที่ยงครึ่งนะคะ ทีมศิลปิน แล้วก็แดนเซอร์นะคะเจอกันที่คาเฟ่เพราะว่าวันนี้เราจะเซ็นสัญญาด้วย
อ๋อ ค่ะ อ่ะก็ปล่อยให้พักเลยใช่ไหม
เอาโอเค อ่าพักเลยนะครับ 12นาฬิกา50 นาทีเรามารวมกันอยู่ตรงนี้แต่เที่ยงคืนศิลปินกับแดนเซอร์ไปพบพ่อกันยี่ที่ห้าปีกินข้าวให้เรียบร้อย
ค่ะ
พ่อการครับแยกย้ายได้เลยจำให้ได้นะว่าตัวเองอยู่ทีมไหนนะ
ขอบคุณทีมบอสทุกคนนะคะ พักรับประทานอาหารก่อนได้เลยค่ะ
ไม่เลทนะครับ ไม่เลทนะ
แล้วก็ทีมไลท์นะคะอ่า